ตอนนั้นเราคิดยังไงว่าแบบอ๋อฉันฉันไปเรียนแล้วฉันจะมาเป็นทำงานกรุงเทพไปเลยหรือแบบเขาอยากจะกลับมาอยู่บ้านเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาก็อยากที่จะคว้าไว้แล้วก็ทำเลยระบบมันใหญ่มาก
อืม
มันคือการคุยกันระหว่างหลังบ้านกับหน้าบ้าน มันไม่ต้องโค้ดเยอะจริงๆ dev เขา dev มาแล้วมันไม่ตรงตามที่มันควรจะเป็นนะครับ เราก็แค่จะต้องเขียน report บอก dev ไหมว่าเอ้ยคุณมันมี bug นะ สีตรงนี้มันไม่ตรงนะ สิ่งสำคัญอะคือเราต้องเข้าใจภาพรวม เราก็เขียน robot เขียน bot มาเลยว่าเอ้ยให้มันแบบทำงานเองเลย user ทั่วไปอะครับเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรากดปุ่มตัวเนี้ยมันมันระเบิดนะ มันขึ้น pop up error ต้องมั่นใจว่าลูกค้าจะได้รับสิ่งที่แบบควรจะเป็นจริงๆ ใช้งานได้ถูกต้องจริงๆ คือเราต้องคิดนอกกรอบคิดที่มันแปลกๆ skill พวกเนี้ยก็จะเป็นแบบเหมือนส่งเสริมทำให้เราแบบมีคุณค่าเป็นที่ต้องการ
แล้วเดี๋ยวนี้มันเริ่มมี เอ ไอ มันมาช่วยเราไหมหรือมันมาแย่งงานเราพามารู้จักกับอีกอาชีพหนึ่งในวงการดิจิทัลเนาะซึ่งก็คืออาชีพนัก test แอปนั่นเองหรือที่อาจจะเรียกว่า QA หรือว่า Tester ในบางที่เนาะซึ่งไอ้คำว่า QA เนี่ยจริงๆมันย่อมาจากอะไรแล้วต้องเป็นคนนิสัยแบบไหนถึงจะแบบชอบ test ชอบ test ชอบจับผิดหรืออะไรอย่างงี้จับผิดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มิวครับ
ครับ อ่าแนะนำตัวกันสักนิดนึง
ครับผมชื่อเจนะครับธนันกรครับมาเอ่อทำงานอยู่ในแอปของธนาคารแห่งหนึ่งครับ
อ่าเราไม่พูดชื่อแอปนะเผื่อจะมีสปอนเซอร์เข้ามาตรงนี้นะครับผมอ่ะไหน recap กันสักนิดนึงสิว่าขอย้อนกลับไปก่อนก่อนที่จะถึงจุดที่เป็น QA เนาะ
ครับ
ย้อนกลับไปประมาณแบบม.ปลายอย่างเงี้ยทำไมถึงอยากเรียนสายคอมอ่ะ
ตั้งแต่ตอนเด็กๆอะครับรู้สึกว่าตัวเองอะชอบเล่นเกมเนาะคือแบบว่าที่บ้านก็ซื้อคอมเครื่องแรกให้ตอนประมาณช่วงอ่าปสามปสี่เนี่ยแหละครับแล้วก็รู้สึกว่าสนใจกับมันมากๆเลยเพราะว่าแบบเฮ้ยทำไมไอ้เครื่องเครื่องเนี้ยมันถึงสามารถทำอะไรได้แบบเยอะมากๆเลยในตอนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับก็คิดว่ามันทำได้เยอะแล้วแต่พอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันทำได้มากกว่าเดิมอีกคือแบบรู้สึกอึ้งกับมันแล้วก็อินไปกับคอมพิวเตอร์ครับมองว่าแบบมันดูเป็นสิ่งอะไรที่แบบเท่คือตอนเด็กมองว่าแบบเอ้ยฉันอยากจะเป็นแบบ hacker man อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแบบว่าเริ่มสนใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเป็นโปรแกรมแบบง่ายๆเลยครับสมมุติว่าเป็นรับคำสั่งแบบ Input เข้าไปแล้วก็เราปริ้นออกมาเป็นอะไรยกตัวอย่างสมมุติว่าช่วยบอกขาของสัตว์หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยครับว่าสัตว์ตัวเนี้ยมีขาเท่าไหร่คือมันเหมือนเป็นการฝึกการเขียน logic เบื้องต้นนะครับว่าเราสามารถคิดเป็นระบบได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพื่อให้แบบว่า
อืม
ลองว่าเอ้ยเราเขียน flow ได้ไหมอะไรเงี้ยเป็น logic แบบง่ายๆครับ
ที่ชอบเล่นคอมอ่ะ คือทำไมมันถึงมาแปรเปลี่ยนกลายเป็นอยากทำงานเกี่ยวกับคอมได้ในเมื่อแบบเราก็อาจจะ happy แค่การเป็น user ก็ได้นี่ทำไมแบบว่าอยากจะมาอยู่ในบทบาทของฝั่งคนที่ทำงานด้านนี้
จริงๆตอนแรกก็ยังไม่ได้แบบรู้ลึกถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเอ่อเข้าไปเรียนครับที่คณะวิทยาการคอมพิวเตอร์เนาะของพระจอมเกล้าลาดกระบังอะครับ
อ่าคือตอนที่เรียนมัธยมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรา spark joy กับคอมนั้นเข้าคอมเลยดีกว่า
ใช่ครับก็เลยว่าเอ้ยถ้าเราเรียนตรงกับสายคอมเลยน่าจะเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมซึ่งจริงๆอย่างที่น้องๆอาจจะรู้นะว่า คณะที่เกี่ยวกับด้านคอมอ่ะจริงๆมันมีหลายอันเนาะวิศวะคอม
ใช่
ไอ ที หรืออย่าง ซี เอส ที่เป็นวิทยาการคอมอ่ะจริงๆวิทยาการคอมมันคือมันเหมือนแบบเน้นการเขียนโค้ดซะส่วนใหญ่เนาะเยอะเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่าของอีกสองอัน
ใช่ครับ ใช่ครับคือของวิทยาการคอมของเราอะครับก็จะเป็นทางด้านซอฟต์แวร์ล้วนคือไม่มีฮาร์ดแวร์เลยครับแล้วก็ถ้าเป็นของที่พระจอมเกล้าลาดกระบังอะครับจะไม่ได้เรียนในเรื่องของพวกฟิสิกส์เคมีชีวะก็คือเน้นสายคอมไปเลยอะครับแบบว่าเป็นลง
อืม
detail ซอฟต์แวร์ล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
อ่าอ่ะเผื่อน้องๆทางบ้านไม่เข้าใจเพราะว่าของวิทยาการคอมเขาจะสังกัดคณะ วิทยาศาสตร์เนาะ
ใช่ครับ
อ่าซึ่งปีหนึ่งอาจจะต้องผ่านฟิสิกส์เคมีชีวะให้หมดแต่ของเรา
ใช่ครับ ไม่ต้องเรียนครับใช่คือเน้นคอมล้วนๆเน้นคณิตคอมภาษาอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้องเรียนก็คือเน้น เน้นคณิตคอมอันนี้ไปเลย อ่าแปลว่าถ้าเกิดใครคิดว่าเอ๊ะอยากจะหนีคณิตแคลคูลัสมาเจออยู่ดี
เจออยู่ดีเจอหนักด้วยครับ
เจอหนักด้วย
ใช่ครับ
อ่าอ่ะซึ่งพอเราได้มาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่าเฮ้ยมันตรงกับที่เราคิดก่อนจะเข้าเรียนไหม
มันอาจจะไม่ได้ตรงขนาดนั้นเพราะว่าตอนเราเข้ามาแรกๆเราไม่คิดว่ามันจะต้องเรียนคณิตเยอะขนาดนี้เนาะเพราะว่าแบบเรื่องตรรกศาสตร์เรื่องการคิดเป็นระบบอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันใช้คณิตเยอะพอสมควรแต่ถามว่า ยากยากเกินไปไหมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็ยังพอแบบสนุกแล้วก็
อืม
enjoy ไปกับมันได้อยู่
ซึ่งก่อนที่เราจะเข้ามหาลัยตอนนั้นเราก็คงมองเป็นภาพกว้างๆเนอะว่าจบอันนี้ก็คงไปเป็นโปรแกรมเมอร์ไปเป็น dev อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้ามาจริงๆแล้วเราเริ่มรู้จักสายงานอันยิบย่อยมากมายตอนนั้นเราเราเริ่มค้นหาตัวเองไงว่าจริงๆฉันอยากจะเป็นอะไรตอนหลังเรียนจบ
ประมาณช่วงปีสองปีสามแล้วกันครับคือเหมือนที่คณะครับเขาก็จะมีเปิดเป็นวิชาเลือกออกมาเนาะว่าแบบแต่ละสายของสายดิจิตอลอ่ะมันก็จะมีแต่ละแขนงแตกกันออกไปอะครับขอยกตัวอย่างก็จะเป็นแบบพวกอ dev หน้าบ้านเนาะที่เขียนแบบแอป mobile อะครับแล้วก็เป็นพวกแบบ back-end ที่อยู่แบบฝั่งหลังบ้านจัดๆเลยอะครับแล้วก็จะมีตัวของ software tester เนาะที่ผมเป็นอยู่อะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่แบบออกแบบการดีไซน์อะไรเงี้ยคือมันจะมีวิชาเลือกแต่ละแขนงให้เรียนและนักเรียนนะครับก็สามารถเรียนซ้ำได้หมายถึงว่าสามไม่ได้แค่ต้องลงวิชาเดียวก็คือลงได้หลายๆวิชาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อลงซ้ำไม่ใช่หมายความว่าติดใจอันนี้อยากลงสามรอบไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับก็คือสามารถแบบเรียนได้หลายวิชาอะไรอย่างนี้แล้วแต่เราจะ
อ๋อ
handle หน่วยกิตของเราอย่างเงี้ยครับ
อืมซึ่งตอนนั้นเราก็เลยเลือก
เป็น software tester เนี่ยครับ
เพราะอะไรเพราะว่ามันคิดว่าวิชานี้มันได้เกรดง่ายหรือทำไมถึงเลือกตัวนี้ตอนนั้น
ได้ยินจากรุ่นพี่มาแล้วกันครับว่าเอ้ยถ้าเป็น software tester อ่ะมันไม่ต้องโค้ดจัดขนาดนั้นนะก็เลยสนใจครับก็เลยลองลงเรียนวิชานี้ไปอะไรเงี้ย
ทีเนี้ยพอเราได้เรียนแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกว่า spark joy กับสิ่งนี้ไหมในการเป็น tester
รู้สึกแบบว่าสนุก enjoy เลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันไม่ต้องโค้ดเยอะจริงๆแต่ว่าสิ่งสำคัญอะคือเราต้องเข้าใจภาพรวมครับภาพรวมของตัว requirement เองภาพรวมของตัวแอปที่เรากำลังจะทำเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องเป็นคนแบบว่าขี้สงสัยแบบว่าชอบตั้งคำถามกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมอะส่วนตัวเป็นคนที่แบบเออขี้สงสัยชอบตั้งคำถามเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละแบบ ใช่เลยสายนี้แบบถูกใจทำงานแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ฝืนตัวเองที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับคือเรา enjoy กับสายงานนี้อย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วจากจุดเริ่มต้นในการเรียนวิชาเนี่ยมันมาสู่ที่ทุกวันนี้เรามาเป็นนัก test อยู่ในบริษัทแห่งนี้ได้ยังไง
อ่า ช่วงปีสามปีสี่อะครับจะต้องมีการเลือกแล้วว่าจะต้องไปสหกิจสหกิจก็คือเหมือนเปรียบเสมือนกับการฝึกงานอะไรเงี้ยครับว่าจะไปฝึกงานที่ไหนหรือแบบภายใต้ career ที่อะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วพอดีมีแบบเอ่อทางธนาคารหนึ่งแล้วกันนะครับเขาติดต่อกับทางมหาลัยมาว่าเปิดรับสมัครเด็กฝึกงานเป็น QA Software Tester อะไรเงี้ยผมก็เฮ้ยแบบพอดีเลยก็เลยลองลงสมัครไปอะครับแล้วก็ไปสัมภาษณ์เนาะแล้วก็ได้เข้ามาทำ
ไอ้คำว่า QA นี่มันย่อมาจากอะไรมันความหมายเหมือน Tester ไหม
ย่อมาจาก QualityAssurance ครับ คือเหมือนเป็นการประกันคุณภาพแล้วกัน ประกันว่าแอปตัวเนี้ยหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมันจะต้องส่งถึงมือลูกค้าได้แบบอย่างถูกต้องแล้วก็มีคุณภาพอะไรเงี้ยครับ
อืมเข้าใจซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างทุกวันนี้มันไม่ใช่มีแค่เรื่องธนาคารเนอะที่จะมีเรื่องแอปอย่างเนี้ยจริงๆมีหลาย industry หลายอุตสาหกรรมมากที่เขาก็มีแอปเหมือนกันทำไมเราถึงเลือกธนาคารตอนนั้น
โอกาสตอนนั้นคือเหมือนมีเปิดของธนาคารเข้ามาที่คณะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้มองสายอื่นแตกต่างกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมแค่บอกว่าถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาก็อยากที่จะคว้าไว้แล้วก็ทำเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม ซึ่งตอนนั้นเราก็ได้ไปฝึกที่สหกิจกี่เดือนกี่ปีตอนนั้น
ตอนนั้นก็ไปฝึกอยู่ประมาณหกเดือนครับช่วงปีสี่เทอมหนึ่งครับ
แล้วหกเดือนตอนนั้นเนี่ยเราได้ประสบการณ์อะไรจากตรงนี้เรารู้สึกว่าโอ้โหอันนี้แหละใช่อ่ะโอ้โหทำต่อ
คือช่วงที่หลังจากจบหกเดือนพอดีมีแบบเหมือนเป็นโอกาสแล้วกันครับของทางที่ผมฝึกงานอยู่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเราอยากจะ keep contact ไว้ไหมในการแบบลองทำเป็นพาร์ทไทม์ดูก็คือหมายถึงว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเอ้ยน่าสนใจก็เลยทำพาร์ทไทม์เป็น QA ไปด้วยแล้วก็เรียนตอนปีสี่เทอมสองไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วพอจบปีสี่เทอมสองปุ๊บก็คือทำที่นี่ยาวมาเลย
ใช่ครับก็คือยาวมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
อ่า โอเคโอเคได้เห็นภาพอ่ะทีนี้เราเข้าใจแล้วแหละว่าอาชีพเนี่ยคือ test แอป test สิ่งที่ developer เขาเขียนโค้ดมาเรา test ว่ามันใช้งานได้ไหมถูกต้องไหมอย่างเงี้ย แล้วเราลองเล่าเป็นภาพให้เห็นภาพหน่อยว่าในการทำงานเนี่ยคือ เราต้องไปเริ่ม test ตรงไหน ต้องให้เขา dev เสร็จก่อนเลยไหมถึงค่อย test หรือว่าแบบ dev ทีละนิดทีละหน่อยแล้วค่อย test ค่อย test หรือมันยังไง
อ่าได้ครับก็คือเอาตั้งแต่เริ่มเลยแล้วกันนะครับเราก็ต้องไปร่วม join project คือเหมือนเอาพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราต้องเข้าประชุม meeting แล้วกันว่าตอนเนี้ย sprint นี้หรือว่าช่วงงาน week
อ่ะอ่ารอบการทำงานนี้
week นี้ รอบการทำงานนี้
อ่ะ
เราจะทำอะไรยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามีเป็นแอปสแกน คิว อาร์ code เพื่อจ่ายเงินแล้วกันทุกคนน่าจะเคยใช้กันอยู่ละว่าเอ้ยวันนี้เรารอบเนี้ยครับเราจะมีการทำแอปตัวสแกน คิว อาร์ code นะซึ่งสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ต้องเปิดข้อมูลของเอ่อพ่อค้าแม่ค้าให้ถูกต้องเอาเอาแค่นี้ก่อนนะครับง่ายๆเราก็ต้องมาคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าสแกนอ่ะมันจะต้องทำอะไรบ้างหน้าจอของแอปพลิเคชันจะต้องเป็นยังไงและ กดปุ่มสแกนหรือกดอะไรสักอย่างในหน้าจอมันทำอะไรต่อ flow การทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับคือเราก็ต้องคิดแล้วก็เราก็ต้อง เอ่อแตก test case เองแตก test case ก็เหมือนเป็นการแบบคิด scenario คิดเหตุการณ์ครับว่าสิ่งที่เราจะทำอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างยกตัวอย่างเช่นให้เห็นภาพง่ายๆว่าผมอ่ะอยากกินน้ำผมก็ต้องมีอะไรบ้างก็ต้องมีแก้วน้ำแล้วก็มีน้ำใช่ไหมครับสิ่งเนี้ยให้มองว่ามันอาจจะเป็น Data อ่าและทีเนี้ยเราจะต้องทำยังไงถึงจะได้กินน้ำใช่ไหมครับก็ต้องเอาแก้วน้ำมาวางและเอาน้ำเทใส่แก้วอ่าอันเนี้ยเขาเรียกว่ากระบวนการการ test ว่าเนี่ยวิธี test คือเราต้องเอาแก้วมาวางนะแล้วเอาน้ำใส่แก้วเราถึงจะเห็นว่ามีน้ำอยู่ในแก้วอันเนี้ยคือจบรอบการทำงานหนึ่งละอะไรประมาณเนี้ยครับคือเราต้องคิดตั้งแต่แรกเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างสามารถเป็นแบบไหนได้บ้างแล้วพอ develop เขาไป dev ตาม requirement มาใช่ไหมครับเราก็แค่ต้องมาทดสอบสิ่งที่เราเคยคิดไว้ก่อนหน้าแล้วว่าเฮ้ยมันควรจะต้องเป็นแบบนี้นะถ้าเรา dev เขา dev มาแล้วมันไม่ตรงตามที่มันควรจะเป็นนะครับเราก็แค่จะต้องเขียน report บอก dev ไหมว่าเอ้ยคุณมันมี bug นะสีตรงนี้มันไม่ตรงนะกดปุ่มตรงเนี้ยมันมันระเบิดนะมันขึ้น pop up error อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราต้องไปคุยกับ
อืม
developer ต่อครับ
ซึ่งจริงๆการ test ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดเนาะเช่นแบบว่าบัญชีในลูกค้ามีเงินเท่านี้บัญชีเงินหมดแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ผลลัพธ์ต้องเป็นยังไงหลังจากสแกนอะไรอย่างนี้เนาะก็ค่อนข้างละเอียด
ใช่ครับละเอียดมากครับ
อ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลองเทียบกับงาน QC ในโรงงานแล้วกันหลายๆคนน่าจะเคยดูคลิปพาทัวร์โรงงานเนาะเขาจะมีแบบ อาจอาจจะต้อง test ว่ารสชาติตรงกับที่ผลิตไหมที่ต้องการไหมหรืออย่างแบบอาจจะต้องดูดสารออกมาดูดเครื่องดื่มออกมาลองเอามาใส่แลบลองมาตรวจกล้องจุลทรรศน์ว่าเอ๊ะมันมีสารอะไรแปลกปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับงาน dev ของเราอะงาน QA Dev เนี่ย มันแค่ test การใช้งานไหมหรือมันต้องแบบเจาะไปดูเนื้อโค้ดที่เขาเขียนเลยว่ามันถูกต้องหรือเปล่า
อืมจริงๆอาจจะไม่ต้องไปลงถึงระดับที่ว่าโค้ดเขียนออกมายังไงรูปแบบโค้ดเขียนยังไงคือเรา open ให้ dev เขาเขียนแล้วกันนะครับว่าเขาก็จะต้องมีการคิดของเขาว่าเอ้ยเขาจะเขียนโค้ดยังไงให้มันทำงานได้ดีตรงตามคุณภาพอะไรอย่างนี้แบบส่วนหน้าที่ของเราอะก็จะต้องเช็คแล้วว่า เอ่อมันตรงตาม requirement สิ่งที่อยากจะเป็นหรือเปล่าและต้องดูอีกว่าเอ่อ user อะรู้สึกยังไงเวลาใช้งานผลิตภัณฑ์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือถามว่าเราต้องดูละเอียดไหมจริงๆก็จะต้องดูละเอียดลึกลงไปว่ามันทำงานยังไงลึกระดับถึงแบบหลังบ้านแบบตอบตัวนี้กดตัวนั้นบางทีเอ่อ user ทั่วไปอะครับเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรากดปุ่มตัวเนี้ย ข้างหลังอะมันทำอะไรต่อถูกไหมครับลูกค้าก็อาจจะเห็นแค่ว่าเรากดปุ่มมันจะไปพาไปหน้านี้หรือเปิดหน้านี้นะแต่จริงๆแล้วภายหลังมันอะมันคือการคุยกันระหว่างหลังบ้านกับหน้าบ้านใช่ไหมครับ QA อ่ะก็จะต้องเช็คเลยว่าข้อมูลที่คุยกันตรงนั้นอ่ะเราส่งไปถูกไหมตัวแอปพลิเคชันติดต่อกับตัวเซิร์ฟเวอร์ถูกหรือเปล่าหรือข้อมูลที่เซิร์ฟเวอร์ตอบกลับไปให้ตัวของ user เนี่ย มันถูกต้องไหมอะไรเงี้ยครับก็จะต้องดูลึกๆในระดับนี้เลย
อ่าเช่นแบบลูกค้าโอนเงินหนึ่งร้อยต้องเป็นหนึ่งร้อยไม่ใช่หนึ่งบาทอะไรอย่างงี้ก็ต้อง
ใช่
test ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับอืมครับ
อ๋อโอเคเห็นภาพเห็นภาพแล้วอย่างเนี้ยคือการที่เราเป็น QA ตรงเนี้ย skill หรือนิสัยมันต้องเป็นยังไงต้องเป็นคนแบบจู้จี้จุกจิกตามทุกเม็ดละเอียดยิบเลยไหมหรือว่ามันต้องยังไง
เรียกว่าจู้จี้จุกจิกแบบมีเหตุผลดีกว่าครับก็คือต้องแบบละเอียดแล้วก็ขี้สงสัยแล้วก็กล้าที่จะถามกล้าที่จะแบบว่าคิดอย่างนี้เนาะสมมุติว่าอ่าเราได้เราได้โจทย์มาว่าคุณจะต้องเปิดกล้องแล้วก็สแกน คิว อาร์ code เพื่อเปิดข้อมูลของพ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้าเราเป็น QA ว่าเอ้ยแล้วถ้าเราไม่ถ่ายตัว คิว อาร์ code ล่ะเราไปถ่าย คิว อาร์ code สแกนแบบ add เพื่อนหรือว่าบางทีเราไปถ่ายหมาถ่ายแมวอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ คือเราต้องคิดนอกกรอบคิดที่มันแปลกๆ ลองทำอะไรที่บังเอิญถ้าสมมุติว่าเราเอาไปถ่ายอะไรแปลกๆเนี้ยแล้วมันถ่ายได้ขึ้นมาหรือข้อมูลที่โชว์ให้ลูกค้าดูมันทำให้ลูกค้าไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยครับเราก็ต้องคิดในถึงส่วนนั้นด้วยเงี้ยครับ
อืมสมมุติว่าสแกนหมาสแกนแมวแล้วดันมีโอนเงินเนี่ยคือฮาเลยนะ
<laughs> ใช่
คือเราก็ต้อง test ในสิ่งที่มัน มันต้องไม่ได้ด้วยเพื่อดูว่ามันไม่ได้จริงๆด้วยหรือเปล่า
ใช่
อ่าโอเค
ครับ ครับเพราะว่ากันแบบว่าลูกค้าบางทีเราไม่รู้เนาะว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์ในการใช้ที่ไม่ได้ตรงกับที่เราแบบคาดหวังไว้เขาอาจจะไปใช้ในทางที่แบบแปลกๆเราก็จะต้อง handle ทุกเคสกันไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมต้องรัดกุมเนาะ
รัดกุมใช่
อย่างนี้แปลว่าจริงๆแล้วเวลาสมมุติว่าทางฝั่ง business หรือฝั่งธุรกิจอย่างเงี้ยเขาบอกว่าต้องการให้สแกน คิว อาร์ เพื่อโอนได้จริงๆการ test อาจจะไม่ใช่แค่นั้นเนาะต้อง test ในสิ่งที่มันต้องเป็นไปไม่ได้ด้วยเพื่อดูว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆไหม
ถูกครับ
อ้าวเห็นภาพมากขึ้นแล้วจริงๆเนี่ยอันนี้พอจะทราบมาว่าคนที่เขามาเรียนในด้านสายคอมสายดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะแต่คนที่มาเป็น
ใช่ครับ
QA เนี่ยจริงๆมักจะเป็นผู้หญิงซะเยอะ เนาะคืออ่ะเข้าใจแล้วว่าผู้หญิงเขาจะมีความละเอียดอ่อนความ
ครับ
detail อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อย่างอย่างเราเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งนี้เยอะไหมหรือว่าจริงๆจริงๆมันก็ใครก็ได้แหละไม่ต้องเป็นเพศอะไร
จริงๆผมว่าใครก็ได้ครับไม่ต้องเป็นเพศอะไรครับแต่ว่า อืมบางทีผู้หญิงเขาอาจจะแบบมีความละเอียดละออมีความแบบเอ้ยเห็นตรงนั้น detail เล็กๆน้อยๆหรือเรื่องสีเรื่องอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าเอ้ยผู้หญิงเขาอาจจะ แบบเห็นได้ชัดกว่าหรือว่ามีความละเอียดมากกว่าแต่ถ้าถามแล้วผมว่าผู้ชายผู้หญิงก็เรามันเรียนรู้กันได้แล้วก็สามารถแบบเอาพัฒนาตัวเองได้คิดว่าไม่น่าเกี่ยวครับเพศ
อ่าเอ้ยแต่ตะกี้มีเรื่องสีนั่นแปลว่าสมมติทำแอปมาอย่างเงี้ยเฮ้ยสีมันตรงกับที่เขาออกแบบมาหรือเปล่าเหลืองเฉดนี้เฉดไหนโหนี่ต้องแบบดูเป็นสีได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
คือเราทำงานเราทำงานกันเป็นทีมใช่ไหมครับผมก็ไม่ได้เป็น
อืม
QA คนเดียวในทีมผมก็มีพี่อีกคนนึงซึ่งบางทีเรื่องสีอย่างเงี้ยตาผมอาจจะเฮ้ยมันสีมันตรงหรือเปล่าไม่มั่นใจก็อาจจะไปให้พี่ผู้หญิงดูว่าเฮ้ยพี่อันนี้สีมันถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า sense เขาแม่นเนาะ
ใช่ครับก็ให้เขาดูดีกว่า
อ่า แล้วจริงๆ career path ของการเป็นนัก tester หรือเอ่อ QA เนี่ยมันคือประมาณไหนคืออ่ะถ้าเกิดสมมติเราบอกว่าคนเราจะเกษียณอายุหกสิบสมมุตินะ เราต้องเป็นโหคน test แอปยันหกสิบเลยไหมหรือจริงๆ career path มันเป็นยังไง
โอ้ผมว่าจริงๆมันมีหลายแบบหลายหลายศาสตร์หลายสายมากครับเริ่มตั้งแต่เป็น QA Manual เนาะ QA Manual ก็คือเหมือนเราแบบได้รับ requirement มาแล้วเราก็ลองแบบจิ้มเล่นตามเคสที่มันควรจะเป็นยกตัวอย่างเช่นการโอนเงินหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับให้พ่อค้าแม่ค้าคือเราต้องกดกดโอนเงินแล้วก็กรอกตัวเลขหนึ่งร้อยแล้วก็ให้พ่อค้าแม่ค้า อันเนี้ยคือเราก็ต้องมาลองจิ้มเล่นว่าเอ้ยถ้าเรากดนี้หนึ่งร้อยพ่อค้าแม่ค้าได้หนึ่งร้อยไหมอันนี้คือการเล่นแบบ manual ใช่ไหมครับแล้วก็สองคือแบบ เป็น high level ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือแบบว่า QA อ่ะจะต้องลงมาโค้ดแล้วเขาเรียกว่าสาย QA Automation คือสายเนี้ยจะเป็นสายที่ฮิต ของ QA ครับก็คือปกติอะเวลาเรา test อะเราต้องมานั่งจิ้มเล่นเองใช่ไหมพี่มี test case ให้ว่า ต้องเช็คว่าพ่อค้าแม่ค้าได้เงินหนึ่งร้อยบาทจริง แต่ว่าถ้าสมมุติมีการเปลี่ยนแปลง requirement หรือว่าเรามาแก้โค้ดในส่วนที่มันกระทบกับหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องกลับมา retest ใหม่ถ้าสมมุติเป็น manual เราก็ต้องกลับมาเล่นอะไรเดิมๆซ้ำๆแบบเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นสายแบบ automate เราสามารถเขียนโค้ดอ่ะให้มันกลับมา recheck ในสิ่งที่เราเคย test ไปแล้วได้โดยอัตโนมัติให้เปรียบเสมือนเหมือนเราบอกเขียน bot ให้ bot ไปทำงานแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นสาย QA Automate เนาะแต่ถ้าพี่ฟิลเมื่อกี้ถามว่าถ้าเราจะต้อง
เข้าใจอ่า
test ไปจนแก่เลยไหมอันนี้ไม่ครับเพราะว่าก็ก็จะมีแบบการเป็นสาย Manager ก็ได้แบบขึ้นมาคุมทีม QA สาย Manage วาง practice ว่าจะต้อง test ยังไงความการ test ที่ดีเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นเป็นสาย Manage ก็ได้เช่นกันครับครับ
อืมอย่างตะกี้เรายกตัวอย่างเรื่อง automate มาอย่างเงี้ย
ครับ
สมมุติว่าไอ้สแกน คิว อาร์ code ในฟีเจอร์นี้ที่เราบอกอาจจะมี requirement ว่าเอ้ยต้องการเพิ่มปุ่มให้มันเปิดแฟลชได้ แต่จริงๆการเพิ่มแค่นี้มันก็ต้อง test ทั้งหมดเลยถูกไหมเพราะดูว่ามันยังทำงานได้หรือเปล่าเพียงแค่เขียนโค้ดให้มันมีปุ่มเปิดแฟลชอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าบางทีสิ่งใหม่ที่เราเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่าอาจจะมีโค้ดหรือ develop เขาอาจจะเขียนยังไงก็ไม่รู้มันอาจจะไป
อ่าบางจุดอาจจะแบบไปขัดกัน
ใช่ครับมัน conflict กันหรือแบบมันแบบเอ้ยตัวนี้อาจจะไปติดการทำงานของอีกตัวนึงอะไรเงี้ยครับผมมองว่าถ้าเรากลับไปแก้อะไรสักอย่างอ่ะก็ควร test ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าบางอย่างมันอาจจะเกินความคาดหมายนะว่าเฮ้ยดันไปขัดกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จริงๆการ
ใช่ ใช่ครับ
test มันก็อาจจะแบบว่าถ้าถ้าแบบว่ามันต้อง test ทุกครั้งมันก็เสียเวลาเราเหมือนกันเราก็เลยเหมือนส่ง bot ไปทำงานแทน
ใช่ครับเพราะบางที
อ๋อก็ต้องเขียน bot ตัวนี้ขึ้นมา
ใช่ครับระบบมันใหญ่มากใช่ไหมครับให้หนึ่งคนอาจจะต้องกลับไป test manual ทั้งหมดทั้งระบบมันอาจจะ test ไม่ไหวใช่ไหมครับก็เราก็เขียน robot เขียน bot มาเลยว่าเอ้ยให้มันแบบทำงานเองเลยเราอยากจะ test feature นี้ก็บอก bot เราก็ต้องเขียนไว้แล้วว่าเอ้ยคุณกลับไป regression test ให้หน่อยกลับไป test ใหม่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้ว bot นี้มันตรวจสีมันสีถูกไหมยังไง
อ๋อจริงๆคือ bot ต้องละเอียดกว่าเราอีกนะครับเพราะว่า
อืม
มองว่าสีอย่างเงี้ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นค่าโค้ดสีได้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้า bot ตรวจอ่ะ bot ไม่ได้มองว่าเอ๊ะอันนี้สีอะไรแต่บางทีเขาอาจจะจับเป็นระดับถึงโค้ดสีรหัสสีอะไรเงี้ยครับเขาก็จะละเอียดกว่าเราได้ครับ
อ๋อรหัสสีอ๋ อ อืม แล้วเดี๋ยวนี้มันเริ่มมี เอ ไอ ทุกคนคุ้นเคย ChatGPT Gemini หรือต่อหรืออะไรอีกมากมายอย่างเงี้ย
ครับ
มันมาช่วยเราไหมหรือมันมาแย่งงานเราหรือมันยังไง
ผมมองว่าเอาเป็นตัวช่วยดีกว่าครับคือยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติบางทีเราอาจจะคิด test case ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเอ้ยถ้าอยากจะ test ตัวของการสแกน คิว อาร์ code จ่ายตังค์เราจะต้อง test อะไรบ้างบางทีผมมองว่าพวก เอ ไอ Gen ไอ้พวกเนี้ยครับมันสามารถช่วยให้เราคิดได้ว่าเอ้ยคุณจะต้อง test ตัวนี้ด้วยนะคุณจะต้องลองแบบมี test case ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมถึงสาย automate เนาะ ผมมองว่าสาย automate อ่ะบางที QA อะครับอาจจะไม่ได้เก่งโค้ดขนาดนั้นซึ่ง เอ ไอ พวกเนี้ยครับคือช่วยได้เยอะมากบางทีเราแบบว่าเอ้ยอยากจะเขียน automate test ตัวนี้ด้วย robot อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็โยนถาม ChatGPT ไป ChatGPT เขาก็จะแนะนำมาครับว่าเอ้ยคุณควรจะเริ่มยังไงเขียนยังไงและการเขียนที่ดีเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าเป็นตัวช่วยมากกว่าการมาแย่งงานครับ
อื ม อ๋อไม่ใช่แบบว่าอ๋อต่อไปนี้มันต้องมี คิว เอ แล้วเดี๋ยว Dev โยนเข้า เอ ไอ ก็ยังไม่ทัน
โอ้โหไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
ยังไงก็ต้องมีเราเนาะ
ใช่ครับเพราะบางอย่างผมมองว่ามันไม่สามารถ test ด้วย robot ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าบาง feature หรือบางระบบที่มันซับซ้อนมากๆอ่ะยังไงก็ต้องใช้มนุษย์ในการเข้าไปทำงานอยู่ดีครับ
อืม โอเคอ่ะทีเนี้ยนอกจากเนื้องานอยากจะถามอีกฝั่งหนึ่งจริงๆเจเป็นคนเชียงราย
ครับ
อ่าแล้วแล้วจริงๆอย่างเงี้ยอย่างการที่เราเป็นคนต่างจังหวัดมาทำงานที่กรุงเทพอย่างเงี้ยจริงๆใน career path หรือว่าในเป้าหมายชีวิตเราอะมันต้องมองเรื่องว่าเฮ้ยฉันอยากจะเป็นคนกรุงเทพไปเลยหรือแบบว่าอยากจะกลับมาอยู่บ้านหรือมันยังไงเพราะว่าจริงๆจังหวัดนั้นก็อาจจะไม่ได้มีงานที่เราทำหรือว่าอ่ะอย่างทุกวันเนี้ยน้องๆอาจจะเคยได้ยินว่างานมันก็มีการ work from home บ้างเนาะแต่มันหลายๆที่ก็เริ่มแบบ work from home บวกเข้าออฟฟิศหรือเข้าออฟฟิศเต็มอย่างเงี้ยมันมันส่งผลกับการ plan ชีวิตเราด้วยไหม
จริงๆต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อยส่งผลกับการแผนชีวิตผมสักเท่าไหร่เงี้ยครับเพราะว่าผมก็เลือกเข้ามาทำงานที่กรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ถามว่าผมอยากจะอยู่กรุงเทพไปจนเกษียณไหมอันนี้คือตอบไม่ได้แล้วกันครับเพราะว่าใจอ่ะคือเป็นคนแบบชอบธรรมชาติชอบแบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถามว่าถ้าตอนแบบเริ่มอาจจะแบบเบื่อๆแล้วก็อาจจะอยากหาทำธุรกิจหรืออาจจะอยากกลับไปอยู่ที่บ้านที่เชียงรายอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้คืออาจจะยังไม่ได้มองภาพไกลถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เข้าใจแต่แต่ว่าอยากจะรู้มุมมองของแบบน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วกันเนาะเข้าใจแหละว่าด้วยสภาพสังคมตอนเนี้ยงานที่แบบว่าอ่ะงานด้านคอมหรืออะไรหลายๆอย่างอ่ะมันมันกระจุกอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วอย่างเงี้ยจริงๆย้อนกลับไปตอนแบบช่วงช่วงเรียนแล้วกันตอนนั้นเราคิดยังไงว่าแบบอ๋อฉันฉันไปเรียนแล้วฉันจะมาเป็นทำงานกรุงเทพไปเลยหรือแบบต่างจังหวัดเขาคิดยังไงหรอว่าเขาอยากจะกลับมาอยู่บ้านเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นคิดแล้วว่าเอ้ยถ้ากลับบ้านน่ะน่าจะหางานไม่ได้แน่ๆเพราะว่าด้วยความที่เชียงรายอะครับ น่าจะไม่มีผมผมไม่แน่ใจแล้วกันว่ามีบริษัท tech ไหมแต่คิดว่าหางานยากแล้วก็ถ้ากลับไปอ่ะอ๋อด้วยความที่เหมือนความเจริญมันกระจุกตัวเนาะมันอยู่ที่กรุงเทพบริษัทส่วนใหญ่ก็อยู่ที่กรุงเทพอะไรเงี้ยถ้าว่าถ้าหางานที่กรุงเทพอ่ะมันยังไงมันก็ต้องได้งานมากกว่าไปหาที่เชียงรายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องรับสภาพไปประมาณนึงเนาะว่า
ใช
ถ้าเราจะมาสายเนี่ยก็ต้องมาอยู่
่ ใช่
มาทำมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพเนาะโอเคอะอยากจะบอกอะไรกับน้องๆที่เขาสนใจด้านดิจิทัลบ้างว่าดิจิทัลจริงๆไม่ได้มีแค่ด้าน
ครับ ใช่
dev ทำแอปอย่างเดียวนะยังมีอีกหลายบทบาทมากมายรวมถึงบทบาทของ QA
ได้ครับจริงๆแล้วสายดิจิตอลสาย Develop หรือว่าสายเทคโนโลยีแล้วกันนะครับที่มาทำเนี่ยคือเราไม่ได้มีแค่สาย Dev เนาะทุกคนอาจจะเข้าใจว่าอาจจะมีแค่ Dev มาเขียนโปรแกรมแล้วก็ได้ออกมาเป็นแอปเลยหรือเปล่าจริงๆคือถ้าเป็นระบบที่มันซับซ้อนและใหญ่มากๆอะครับเราไม่ได้มีแค่ Develop ที่จะต้องมานั่งเขียนโปรแกรม coding อย่างเดียวแล้วออกมาเป็นแอป จะต้องมีในเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนาะที่ออกแบบเป็นยังไงมีเรื่องของตัวระบบหลังบ้านการวางโครงซึ่งแต่ละจุดอะครับมันจะมีคนทำงานอยู่เสมอก็เหมือนของ QA อะก็เป็น part หนึ่งละกันครับที่แบบเหมือนเป็นการรับประกันว่าของอะก่อนจะออกไปถึงมือลูกค้ามันจะต้องผ่านมือเราเป็นคนสุดท้ายและต้องมั่นใจว่าลูกค้าจะได้รับสิ่งที่แบบควรจะเป็นจริงๆใช้งานได้ถูกต้องจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่า QA อะอาจจะไม่จำเป็นต้องจบตรงสายแบบเป็นคุณเรียนคอมมาเท่านั้นอะไรเงี้ยผมมองว่า QA คือเราสามารถเรียนรู้ได้ครับเพราะว่าถ้าเรามีนิสัยที่แบบอยากเรียนรู้ชอบเทคโนโลยีแล้วก็อยากที่จะแบบเอ้ยเป็นคนขี้สงสัยชอบจับผิดนู่นนี่นั่นทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้อันเนี้ยผมมองว่ามันคือ skill พื้นฐานของ QA และคิดว่าสามารถต่อยอดเป็น QA ระดับสูงๆได้ไม่ยากเลยครับ
จริงๆจะจบเป็นคำถามสุดท้ายแล้วแต่ว่ามี point นึงอยากจะเสริมนิดนึง
ครับ
คือหมายถึงว่า คนที่อยากจะเป็น QA คือจริงๆเราเริ่มเห็นหลายๆคนเนอะที่เขาอาจจะเรียนคณะอื่นมาวิศวะบัญชีหรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่า
ใช่
เรียนจบมาแต่แบบไม่ได้อยากทำสายที่เขาเรียนหลายๆคนเขาก็ไป take course เพิ่มแล้วก็มาเป็น QA อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแปลว่าจริงๆไอการเป็น QA เนี่ยมันอาจจะไม่ต้องถึงขนาดเรียนตั้งแต่ปตรีก็ได้มาเรียนเสริมได้ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับคือเราอาจจะเรียนเสริมแค่เรื่องของตัวการคิดเป็นระบบ logic อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เบื้องต้นเราอาจจะเริ่มจากการ test แบบ manual เนาะเหมือนที่ผมพูดไปว่าเรามีตัว QA manual แล้วแบบเหมือนอาจจะมีคนคิด test case มาให้แล้วว่าเอ้ยคุณจะต้องเล่นยังไงเราแค่แบบอาจจะต้องไปจิ้มเล่นตามเคสที่เขาคิดมาให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปว่าเอ้ยถ้าเราอยากจะคิด test case เองบ้างล่ะเราจะต้องรู้อะไรบ้างเราจะต้องเข้าใจ business นะ แล้วถ้าเราอยากแบบไม่อยาก test เองแต่เราอยากให้ robot test ให้ล่ะเราก็ต้องไปศึกษาว่าเอ้ยเราจะเขียน automation ยังไงอะไรเงี้ยคือมันจะเริ่มแบบค่อยๆขยับขยายไปได้เรื่อยๆแล้วก็ skill พวกเนี้ยก็จะเป็นแบบเหมือนส่งเสริมทำให้เราแบบมีคุณค่าเป็นที่ต้องการอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า
นั่นแปลว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าตอนนี้กำลังเรียนอยู่มหาลัยเนาะแล้วแบบเริ่มรู้สึกว่าอยากจะเบนสายหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ก็สามารถมา
ใช่
take course เพิ่มแล้วก็หาความรู้หา
ใช่
skill แล้วก็มาทำงานด้านนี้ได้
ใช่ครับ
เช่นเดียวกันโอเคครับผมอ่ะก็ต้องวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจมากๆเลยที่มาให้ประสบการณ์ดีๆกับน้องๆแล้วก็ทุกคนเลยเนาะที่มาดูรายการของเราในวันนี้นะครับครับผมก็ก่อนจบรายการวันนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe โหพูดเป็น pattern ทุกครั้งเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากชวนทุกคนมาดูรายการของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ